สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ก็วันนี้วันที่ 3 แล้วนะเพื่อนๆก็ใครจะซื้ออะไรจากลุงเมเยอร์นะครับ วันนี้ก็ รีบๆตัดสินใจกันนะเพื่อนๆเพราะว่า ก็เหลืออีก 5 วันนะครับเหลืออีก 5 วัน วันนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับ ตกลงผมก็จะ <laughs> ถอยขวานลุงนี่แหละนะครับ เพราะว่า ในระยะยาวเนี่ยถ้าเรา คือผมมองงี้นะ1นะครับมันมี 2 ทางเลือกเพื่อนๆ1เราจะ craft เอง ถ้าเราอยู่กับเกมนานๆนะผมว่ามีอาวุธติดไว้เนี่ยนะครับเราหาของได้ไปตลอดนะฮะ กับ2เนี่ยเรามองว่านานๆเราใช้ทีเนาะเราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะฮะอันนี้เราก็ไปซื้อจากตลาด P2P ก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกNoxious Fang หรือว่า Treant Spirit อะไรที่เราไม่มีอย่างเงี้ยหรือว่า Golem Heart อะไรเงี้ยที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆเราจะซื้อไปใช้ craft อะไรเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆมองว่าเพื่อนๆจะอยู่กับเกมนานๆนะแล้วก็ต้องใช้ของ craft จำนวนเยอะอย่างเช่นเบ็ดอย่างเงี้ยนะครับการตีบวกของระดับ rare ขึ้นไปนะครับระดับ Epic ขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันใช้ของเยอะเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะ Legendary นะ Legendary นี่หนักเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมองว่าเพื่อนๆจะ หาของ craft นะครับอย่างเงี้ยนะครับในระยะยาวผมว่าเพื่อนๆมีอาวุธติดไว้ใช้ในการหาเองเนี่ยดีกว่า นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่า โอเคผมคงไม่ไป Noxious ไม่ไปทางสายคาถานะผมว่ามันค่อนข้างอินดี้มากไปหน่อยนะมันอาจจะยังไม่เหมาะกับผมนะซึ่งผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมา จัดค้อนกับลุงนั่นแหละนะครับก็เตรียมลูมี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลุงเขาลดให้เนาะเหลือ102ลูมี่นะครับก็ขอบคุณลุงมากนะครับประหยัดไปประมาณ เท่าไหร่อ่ะ18ลูมี่โอ้ประหยัดเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับก็เกือบ100 บาทนะครับ วันนี้ครับก็พุ่งเยอะเลยนะครับเพื่อนๆพุ่งเกือบ 25% นะครับใครตกรถก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าช่วงนี้นะครับโอเคครับมาลุ้นกันไปพร้อมผมนะเพื่อนๆนะว่า คือดวงผมเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนะก็ต้องยอมรับตรงๆว่าไม่ค่อยจะดีนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะได้เป็นบวก2หรือบวก3แต่ผมรับได้หมดแหละผมว่านะครับเพราะว่าถึงบวก2เนี่ยเราติด gem ไปนะฮะมันก็ช่วยเหมือนกันนะครับ gem เนี่ยช่วยเยอะนะฮะไอตัว damage เนี่ยนะครับแต่ถ้าบวก3เราก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ อ่ะมาดูกันครับเพื่อนๆอันนี้ใช่ไหมเนี่ย มาแล้วเพื่อนๆนะครับเสียงปรบมือต้องไม่ใช่ผิดอันนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวก่อนเอาไป อ๋อเสียงปรบมือต้องมาแล้วครับเพื่อนๆเสียงปรบมือต้องมาแล้วนะครับ Wood Chopping Damage บวก3นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะใครอยากจะมา จัดของต่างๆก็ มาลองดูกันนะครับแล้วก็ ขอให้โชคดีนะเหมือนผมนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ